กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอปากเกร็ดเรา ซึ่งเป็นชุมชนเมืองนะคะ ก็คือเราจะดูแลกันแบบพี่น้องนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่หาอาชีพให้เขาฝึกอาชีพ หาแหล่งเงินทุน แล้วก็ยังติดตาม แล้วก็ ที่สำคัญคือหาลูกค้าให้ด้วย
เราสองคนเป็นสมาชิกของ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
เป็นสมาชิก ตั้งแต่
ปีใช่555
พ.ศ. 2055
ชุมชนที่สมาชิกของเราทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในอำเภอปากเกร็ดเนี่ยปัจจุบันนี้มีประมาณ 20,000 คนแล้วนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผู้หญิงที่อายุ 15 ปีขึ้นไป แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกองทุนถึงจะได้ใช้เงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอะค่ะ ทุนหมุนเวียนถ้าชาวบ้านคุยกับชาวบ้านเนี่ยเราจะเรียกว่าเงินกู้นะคะชาวบ้านเนี่ยจะกู้ไปครั้งหนึ่งไม่เกิน 200,000 บาท แล้วก็ต้องเป็นสมาชิกกองทุน รวมตัวกัน 3 คนขึ้นไป ประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะคะ เราก็เริ่มสำรวจว่าอาชีพอะไรบ้างที่สตรีทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจากว่าในอำเภอปากเกร็ดเนี่ยเรามีศูนย์สงเคราะห์ผู้พิการอยู่ในตั้งอยู่ในอำเภอปากเกร็ดนะคะ ผู้พิการต่างๆเนี่ยเรารวมได้ถึง 240 คนนะคะ สตรีที่เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยแล้วก็มีกลุ่มที่มากู้เงินจากกองทุนไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งกองทุนมาเลยนี่นะคะ 17 กลุ่ม 17 กลุ่มเนี่ยแต่เดิมเนี่ยสมาชิกกลุ่มละ 5 คนนะคะแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็น 3 คนแล้วนะคะ เราก็เลยไปแนะนำเขาว่า อยากมีอาชีพไหมเขาก็บอกว่าอยากมีแต่มองไม่เห็นหนทางว่าจะทำอย่างไร เราก็เลยไปลองติดต่อที่กองสลากดูนะคะว่ากองสลากเนี่ยจะช่วยเหลือสตรียังไงเขาก็แนะนำมาว่า1จะต้องไปจองโควต้าดำเนินการโน่นนี่เราก็ดำเนินการช่วยเหลือพาเขาไป พอได้โควต้าสลากมาแล้ว เราก็แนะนำให้เขาเขียนโครงการกู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทเขาก็รวมตัวกัน ซึ่งเขากู้มาเนี่ยบางกลุ่มนะคะต่อยอดเป็นครั้งที่ 3 ที่ 4 แล้ว แล้วก็บางกลุ่มเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไม่กู้เงินจากกองทุนแล้ว เพราะว่ามีทุนในการดำเนินงานของเขาเนี่ยพอเพียงแล้ว
ดีใจค่ะที่ได้เงินตรงนี้มาและได้มีโอกาสได้ สร้างครอบครัวได้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาขนาดนี้ค่ะดีใจมากเลยและเงินก้อนนี้ก็ต่อทุนไปเรื่อยๆอะค่ะบางครั้งหวยมันเหลือค่ะไปขายแล้วมันขายไม่หมดก็หวยเหลือก็ขาดทุนขาดกำไรเอาไม่ขาดทุนขาดกำไร มันก็ขาดกำไรไปงวดนั้นก็คือไม่เห็นกำไร ก็เขียนโครงการเข้าไปเขียนโครงการว่าจะขายหวยเท่านี้เท่านี้ราคาเท่านี้เท่านี้ก็บอกเขาไปว่าราคาเท่านี้ เพื่อถ้ามันเหลือมาก็ไปซื้อหวยชุดมาเพิ่มไปขายต่อ อย่างนี้ค่ะก็เขียนเข้าไป แต่กลุ่มนี้จะง่ายหน่อย จะง่ายกว่ากลุ่มคนปกติหน่อย กลุ่มนี้เพราะว่ามันโดยตรงอยู่แล้วขายหวย ขายลอตเตอรี่อะค่ะ ง่ายหน่อย
ก็ปัญหาก็คือว่าบางคนเนี่ยธรรมดาของการค้าขายเนี่ยบางคนก็ต้อง ทำไมฮะต้องมีเหตุขัดข้องเช่นค้าขายไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่าบางคนค้าขายไปแล้วเกิดไม่สบายเกิดเหตุฉุกเฉินทำให้ไม่สามารถที่จะคืนเงินให้กองทุนได้นี้เราก็เข้าไปแนะนำว่าไม่เป็นไรถ้าเผื่ออาชีพนี้มันไม่นั่นเนี่ยเราลองเปลี่ยนแล้วก็ขอโอกาสกองทุนว่าขอหยุดผ่อนชำระหนี้ไปสักช่วงหนึ่งเช่นหยุดไป3เดือนหรืออะไรเพราะเรามีถึง24งวดเราอาจจะขอหยุดไปสัก3งวดแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่
เรื่องการผ่อนชำระกลุ่มนี้ไม่เคยมีปัญหาค่ะ ก็
ส่งตรง
ส่ง ตรงตลอดอะค่ะ
ตลอดก่อนอีก
ข้อดีของกองทุนอันแรกเลยนะคะก็คือช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าถึงเงินทุนได้ง่ายนะคะถ้าเราไปกู้ธนาคารเราจะต้องมี statement มีอะไรอันนี้ไม่ต้องเลยเพียงแค่มีวินัยทางการเงินข้อดีข้อที่2คือเนี่ยกองทุนเนี่ยพัฒนามาจนให้สมาชิกเนี่ยกู้ในอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่25 สตางค์ต่อปีนะคะข้อดีที่3ก็คือว่าการดำเนินงานเนี่ยหรือว่าการพิจารณาโครงการเนี่ยมันเกิดจากกลุ่มผู้หญิงแล้วก็กลุ่มที่ต้องการเงินทุนจริงๆนะคะไม่ใช่ว่ามีส่วนราชการเนี่ยมาผลักดันว่าทำอย่างโน้นสิทำอย่างนี้ไม่ใช่เราจะเป็นข้อดีที่3คือให้สตรีเนี่ยได้ทำอาชีพที่เขา ถนัดแล้วก็อยากทำแล้วก็มีความรู้ในนั้นนะคะ
ได้เงินก้อนนี้มาแล้วก็พากันขยันขึ้นค่ะ ก็มีหวยขายแล้วก็ต้องว่าเราต้องหาเงินตรงนี้มาให้ได้ เพื่อจะเอามาคืนกองทุนให้ได้อะค่ะ
มันเป็นการต่อยอดแล้วก็ส่งลูกเรียนด้วยตอนเนี้ย เรียนลูกก็เรียนนู่นไกลด้วยตอนเนี้ยส่งลูกเรียนแล้วก็ซื้อหวยเพิ่มอะไรหลายๆอย่างในครอบครัวค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ตรงเนี้ยเงินก้อนนี้แหละค่ะที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหน่อยค่ะ
ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะที่ได้จัดสรรเงินดีๆเงินเนี้ยมาให้กับคนที่เรียกว่ารากหญ้าก็ได้นะคะ คนที่ค้าขายแล้วก็เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนไม่สามารถที่จะกู้เงินจากธนาคารได้
ก็ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ที่ให้เงินก้อนนี้มาและได้สร้างเนื้อสร้างตัว
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอบคุณมากๆค่ะทำให้ครอบครัวของพวกเราก็ดีขึ้นของคนพิการที่ไม่เคยมีได้กองทุนนี้มาช่วย พวกหนูก็
ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สตรีที่จะทำประสบผลสำเร็จเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ 1 ความตั้งใจจริงในอาชีพที่ตัวทำ 2 มีความซื่อสัตย์แล้วก็3เนี่ยต้องมีวินัยทางการเงินนะคะเมื่อเรามีวินัยทางการเงินเสร็จแล้วเนี่ยคนจะโอกาสดีนอกจากตัวเองที่จะมีโอกาสแล้วยังต่อยอดให้กับสตรีคนอื่นอีกเมื่อคุณเอาเงินมาคืนกองทุนเราก็จะได้เงินนี้ให้กับคนอื่นต่อไปที่เป็นสมาชิกอันนี้ก็คือระบบของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ